สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะวันนี้เราก็มีสูตรที่ทำให้ฟันของเราขาวนะคะ เร่งด่วนเลยค่ะแล้วก็ขาวแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ทำร้ายฟันของเราเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะส่วนผสมหลักๆก็คือมีขิงค่ะขิงนี้เราปลูกที่บ้านของเราเองได้นะคะ ไม่งั้นนะคะเราก็ไปซื้อที่ตลาดสดก็มีเยอะแยะเลยนะคะเราเอาแค่ หัวเล็กนิดเดียวอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็เอาช้อนมานะคะช้อนสเตนเลสสตีลนะคะมาขูดให้มันจะออกเปลือกง่ายดีนะคะ ส่วนผสมต่อไปก็มะนาวนะคะมะนาวก็เราใช้มะนาวแค่1ช้อนกาแฟนะคะ ช้อนกาแฟเท่านี้ค่ะต่อไปก็ ยาสีฟันคอลเกตค่ะ ยาสีฟันคอลเกตนี้ก็ช่วยให้ฟันของเราขาวนะคะแล้วก็ช่วยให้หอมสดชื่นนะคะแล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็เป็นเกลือค่ะ4ส่วนผสมนี้ก็ช่วยทำให้ฟันของเราขาวนะคะด้วยวิธีธรรมชาติจุดนี้นะคะตอนนี้เราเริ่มกันเลยนะคะทำ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเริ่ม ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มวิธีการทำกันเลยนะคะ เราก็ใช้ ยาสีฟันคอลเกต1ช้อนชานะคะแล้วก็ใช้ขิงที่เราขูดเรียบร้อยแล้วเข้ามานะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเกลือค่ะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เราก็ใช้มะนาวเข้าไปนะคะ1ช้อนชาค่ะ เสร็จนะคะเราก็คนส่วนผสมนี้ให้เท่ากันเลยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมนี้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แปรงฟันเลยค่ะ เปลือกหอยนี้ก็คล้ายๆกับฟันของเรานะคะ นี่ ก่อนมันจะดำแล้วก็สกปรก ตอนนี้เราเอาส่วนผสมนี้ แปรงเข้าไปนะคะ มันก็ดูขาวขึ้นนะคะ ตอนนี้เราล้างออกนะคะ ตอนนี้เราเอาถ้วยมาล้างออกให้ทุกคนได้ดูนะคะ มันขาวมากเลยใช่ไหม นี่ ขาวมากเลย แค่ครั้งหนึ่งนะคะ เราก็เห็นผลแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากสูตรนี้มาให้ทุกคนนะคะ คนไหนก็ยังไม่ทำสูตรนี้ก็ทำสูตรนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้ฟันขาวสวยนะคะ กระจ่างใสด้วยสูตรธรรมชาติค่ะ แล้วก็ แต่ว่าคนที่ หินปูนแล้วก็ ฟันเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะ เราต้องใช้เป็นระยะหลายครั้งนะคะ ไม่ใช่ครั้งเดียวมันก็หมดนะคะ นี่เห็นไหม ขาวเลยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะ สวัสดี สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ